เจ้าสาว นอกทำเนียบ ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ ปลาคาร์ฟหลากสีสันนับสิบตัวแหวกว่ายในสระน้ำ พวกมันพากันรุมแย่งอาหารที่ถูกโปรยปรายลงมา ชายสูงวัยยืนให้อาหารปลาอย่างเดียวดาย กระทั่งเสียงฝีเท้าของใครบางคน ก้าวเข้ามายืนอยู่ด้านหลังของเขา นี่เป็นรายชื่อผู้หญิงที่ได้รับการตรวจดูดวงชะตาแล้วครับ ว่าพวกเธอสามารถช่วยคุณพิภพรอดจากเคราะห์กรรมในครั้งนี้ได้ครับ ชายสูงวัยพยักหน้าพร้อมรับเอกสารมาตรวจดู เสียงถอนหายใจยาวของชายสูงวัย เขามีเพียงแต่ทางเลือกนี้เท่านั้น ที่จะช่วยต่อชีวิตให้กับหลานชายเพียงคนเดียว การแต่งงานแก้เคล็ดครั้งนี้ เป็นเพียงทางเลือกสุดท้ายของเขา หากงานมงคลครั้งนี้ สามารถช่วยปัดเป่าเคราะห์ของพิภพได้สำเร็จ เขาในฐานะปู่ก็ยินยอมที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อต่อชีวิตให้กับหลานชาย วันนัดเจอผู้หญิงทั้งสี่คนภายในบ้านหรู ที่บ่งบอกถึงความร่ำรวยของผู้อยู่อาศัย ชายสูงวัยเดินเข้ามาภายในห้องรับรอง เขากวาดตามองท่าทีของหญิงสาวแต่ละคน ไม่ว่าจะชาติกำเนิด การศึกษาของพวกเธอแต่ละคน เขาได้ศึกษาข้อมูลของพวกเธอแต่ละคนมาเป็นอย่างดี มีเพียงนิสัยส่วนตัวของผู้หญิงทั้งสี่คนเท่านั้น ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ที่ผมเชิญพวกคุณมาที่นี่ เพื่อที่จะคัดเลือกเจ้าสาวให้กับหลานชายเพียงคนเดียว หากใครไม่เต็มใจในการคัดเลือกครั้งนี้ เพียงแค่เดินตามหลังพ่อบ้านที่ดูแลบ้านหลังนี้ พร้อมค่าเดินทางเพื่อแทนคำขอบคุณที่มาร่วมการคัดเลือกในวันนี้ เมื่อไม่เห็นมีใครมีทีท่าจะถอนตัวจากการคัดเลือกครั้งนี้ ปู่ของพิภพจึงให้พ่อบ้านนำเอกสารสี่ชุด มาแจกให้กับหญิงสาวแต่ละคนที่เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นเจ้าสาว หญิงสาวแต่ละคนอ่านเงื่อนไขในเอกสาร แล้วลงชื่อของตนเอง โดยเงื่อนไขในการเข้ารับการคัดเลือกครั้งนี้ ไม่มีอะไรมาก พวกเธอต้องอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน หากมีใครต้องการจะถอนตัวออกจากการคัดเลือก สามารถแจ้งพ่อบ้านได้โดยตรง หลังจากเซ็นเอกสารเรียบร้อย พ่อบ้านพาหญิงสาวแต่ละคนไปยังห้องที่ถูกจัดเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้านี้แล้ว พิภพมองดูหญิงสาวแต่ละคน ผ่านหน้าจอโน้ตบุ๊ก พวกเธอคงมาเพื่อเงินของคุณปู่ ถ้าได้เห็นสภาพของเขาแล้วก็ รับรองได้เลยว่าแต่ละคนวิ่งหนีออกแทบไม่ทัน ภายใต้การจับตามองของพิภพทำให้หญิงสาวทั้งสี่คน ที่ได้พบตกใจจนเกือบลืมจุดมุ่งหมาย พิภพทำปากเบี้ยวน้ำลายไหลไม่หยุด ขณะทานอาหาร นั่นทำให้สี่สาว เกือบกินอาหารหรูตรงหน้าไม่ลง ผ่านไปสักพัก พิภพชักกระตุกจนร่างของเขา ลงไปกองกับพื้น สภาพดูไม่ได้จนพ่อบ้านรีบมาประคองร่าง พร้อมสั่งให้คนโทรตามคุณหมอ เมื่อมาถึงห้อง พิภพหัวเราะออกมา ดูสีหน้าของพวกเธอสิ ซีดจนเกือบจะเป็นลม แผนการทดสอบครั้งนี้ของพิภพ ส่งผลให้ผู้หญิงที่จิตใจเข้มแข็งไม่พอ ขอสละสิทธิ์ไปถึงสองคน สีหน้าของปู่ดูกังวลใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ถึงอย่างนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนของพวกเธอ ที่ต้องดูแลพิภพแทนตนเองที่เป็นปู่ ดูเหมือนว่าในรายชื่อเจ้าสาวตอนนี้ เหลือเพียงแค่มิ้นท์กับฝน ที่ทั้งคู่ยังคงดูผ่อนคลายกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ดังนั้นการทดสอบของพวกเธอ ยังคงมีต่อไป พิภพนั่งวางแผนขั้นตอนต่อไป ที่จะทำให้พวกเธอถอนตัวจากเขากันทั้งหมด เสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานทำลายความคิดของพิภพ เขาจำเสียงนี้ได้ในทันที น้ำค้าง เด็กสาวที่คุณปู่ของเขาอุปการะ ตอนนี้เธอเป็นหมอเจ้าของไข้ของปู่เขา เธอมักจะมาที่บ้านหลังนี้ในช่วงเย็น เพื่อตรวจดูอาการของคุณปู่ ตั้งแต่ที่คุณปู่รับอุปการะเธอ เขามักจะเห็นรอยยิ้มของคุณปู่อยู่บ่อยครั้ง พิภพเคยคิดหากไม่ติดที่น้ำค้างเป็นผู้หญิง ป่านนี้ปู่ของเขาคงรับเลี้ยง เพื่อให้เธอมาแทนที่ของตนเอง เสียงเคาะประตู น้ำค้างเดินเข้ามาภายในห้องของพิภพ เธอมาตรวจดูอาการของพิภพอย่างเช่นเคย น้ำค้างส่ายหน้า น้ำเสียงของเธออ่อนโยน วันนี้คุณทำให้คนตกใจไปสองคน ฉันไม่รู้ว่าคุณต้องการทำแบบนี้ทำไม แต่การโกหกนั้นไม่ใช่สิ่งที่สมควรทำ พิภพไม่พอใจที่น้ำค้างกล้าสั่งสอนเขาทั้งที่ตัวเองเป็นเพียงเด็กที่ได้รับการอุปการะเท่านั้น น้ำค้างรู้ว่า พิภพไม่ใช่คนไข้ที่จะรับมือได้ง่ายๆ เธอไม่ต้องการให้พิภพถูกตามใจจนเสียคน เห็นได้ชัดว่าในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครกล้าขัดใจพิภพเลยสักคน การเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นั้นก็เปรียบเสมือนการส่งเสริมอีกฝ่ายทางอ้อม เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน น้ำค้างไม่ถือสา นิสัยไม่ดีของพิภพที่มักจะไม่ฟังใคร พิภพแอบเหล่มองท่าทีของน้ำค้าง เขาถูกเอาอกเอาใจจนเสียนิสัยที่ทุกคนยอมลงให้กับเขาเพียงเพราะเงินเท่านั้น แต่น้ำค้างเธอกลับตรงข้ามกับทุกคน เธอไม่ยอมหากเขาทำอะไรผิดที่ส่งผลกระทบต่อคนหลายคน เธอมักตักเตือนเขาอย่างไม่แคร์สายตาตำหนิของคนรอบข้างกายพิภพ นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณปู่ของผมชื่นชมเธอ ตอนนี้หญิงสาวทั้งสองคนที่เข้ารับการคัดเลือก เริ่มไม่แน่ใจแล้วด้วยซ้ำ เมื่อเห็นการกระทำของพิภพ ในสมองของเธอเริ่มประมวลผลอย่างรวดเร็ว หากพิภพเป็นอะไรไปก่อนที่จะแต่งงานกับพวกเธอ คนใดคนหนึ่งแล้วแล้วก็ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่พวกเธอทำมาทั้งหมดต้องสูญเปล่าสำหรับพวกเธอทั้งสองคน ไม่มีทางเลือกไหนดีกว่า การรีบรับผลประโยชน์แล้วออกไปจากที่นี่ ทั้งสองคนต้องช่วยกันควบคุมสถานการณ์ให้ได้ จนกว่าการคัดเลือกครั้งนี้จะจบลง พิภพสังเกตเห็นน้ำค้าง เธอมานั่งร่วมรับประทานอาหาร พร้อมกับผู้หญิงอีกสองคนที่จะมาเป็นเจ้าสาวของเขา มิ้นกับฝน ดูท่าทางเป็นห่วงสุขภาพของพิภพอย่างเห็นได้ชัด แต่พวกเธอกลับไม่สนใจน้ำค้าง ที่นั่งทานอาหารอยู่ด้วยกัน พิภพกินผลไม้ แล้วแกล้งทำเหมือนผลไม้ติดคอ หายใจไม่ออก หญิงสาวสองคนรีบลุกจากที่นั่งไปดูอาการของพิภพอย่างใกล้ชิด มิ้นพยายามล้วงคอของพิภพ ส่วนฝนช่วยทุบหลังให้ เพื่อให้พิภพคายของที่ติดคออยู่ออกมา น้ำค้างนั่งดูเหตุการณ์ราวกับเรื่องสนุก เธอมองดูความโกลาหลตรงหน้าอย่างพอใจ สุดท้ายการทดสอบของพิภพที่สองสาวพยายามช่วยเขา กลับยิ่งทำให้อาการของเขาแย่ลงกว่าเดิม เขารีบบอกอาการของตนเองดีขึ้นแล้ว พิภพมองอย่างโมโห หลังจากน้ำค้างไม่ช่วยเหลือเขา ภายในใจพิภพนึกเพียงครั้งนี้เขาพลาดไป แต่ครั้งหน้าเขาจะไม่ยอมให้เรื่องราวนี้ต้องซ้ำรอยอีก ขณะที่น้ำค้างเดินกลับไปที่ห้องของเธอ ในตอนนั้นเธอเห็นผู้หญิงทั้งสองคนที่เจอในห้องอาหาร พวกเธอกำลังคุยกันอยู่ ฝนเหลือบมองน้ำค้างเดินมาบริเวณที่พวกเธอสองคนยืนคุยกันจึงเรียกเธอ เธอเป็นใคร ถึงได้มานั่งชูคอในบ้านนี้ได้อย่างสบายใจ ฝนเผยสีหน้าที่แท้จริงของเธอ ให้น้ำค้างได้เห็นธาตุแท้ที่ไม่ใช่หญิงสาวอ่อนโยน น้ำค้างขมวดคิ้ว แล้วคุณล่ะเป็นใคร ถึงกล้ามาวางมาดใหญ่โตในบ้านของคนอื่นได้ขนาดนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย ซึ่งไม่หวาดกลัวเธอเลยน้ำฝนจึงได้แต่ข่มกั้นอารมณ์ของเธอ จนหน้าของเธอเปลี่ยนสี ถ้าคุณไม่สบายแล้วก็บอกฉันได้ ฉันสามารถช่วยแนะนำให้คุณได้ น้ำค้างหัวเราะ แล้วเดินจากไป ฝนได้แต่กระทืบเท้าไปมา เธอไม่กล้าบุ่มบามทำอะไรโดยไม่คิดให้ดีซะก่อน มิ้นมองดูความวุ่นวายตรงหน้าอย่างสนุก เธอรู้สึกเสียดาย ที่ฝนไม่ได้ลงมือกับอีกฝ่าย พิภพร้อนใจขึ้นมา เขากลัวว่าน้ำค้างจะถูกลุม ในตอนนั้นเอง พิภพโทรศัพท์ไปหาพ่อบ้าน ว่าเขาต้องการให้พ่อบ้านช่วยจัดเตรียมอะไรบางอย่างให้กับเขา เสียงร้องดังกึกก้องไปทั่วบ้าน น้ำค้างรีบออกมาจากห้อง วิ่งไปยังทิศทางของต้นเสียงร้อง เธอเปิดประตูเข้าไปภายในห้องของต้นเสียง กลับพบว่ากบกระโดดไปมาเต็มห้องไปหมด ฝนนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าซีดขาว น้ำค้างวิ่งเข้าไปประคองฝน เพื่อพาเธอออกจากห้อง หลังจากที่เธอออกมา ฝนตบใบหน้าของน้ำค้าง เธอตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม ถึงได้กล้าทำแบบนี้กับฉัน ในเวลานั้นพิภพเดินเข้ามาเห็นการกระทำของฝน เขานิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ผมเป็นคนทำเอง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้ำค้าง ฝนไม่เชื่อคำพูดของพิภพ เธอยังคงเชื่อว่าเป็นฝีมือของน้ำค้าง ฝนจึงพยายามทำร้ายร่างกายของน้ำค้าง ออกไปจากบ้านของผม ก่อนที่ผมจะให้คนโยนคุณออกไป ฝนชะงัก ก่อนเธอเดินออกไป เธอทิ้งคำพูดเหน็บแนมพิภพ คิดว่าฉันอยากจะแต่งงานกับคนใกล้ตายอย่างแกงั้นเหรอ เปล่าเลย ฉันก็แค่อยากได้เงินของแกเท่านั้น พิภพโมโหคำพูดของฝน จนเกือบหายใจไม่ทัน น้ำค้างรีบดูอาการของชายหนุ่มที่โกรธจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ พิภพเป็นยังไงบ้าง ปู่ถามอาการพิภพกับน้ำค้าง ไม่ต้องห่วงนะคะคุณปู่ ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว ปู่นั่งเล่าเรื่องการคัดเลือกเจ้าสาวของพิภพให้น้ำค้างฟัง แต่เธอไม่เห็นด้วยกับความเชื่อที่แต่งงานเพื่อแก้เคล็ดของปู่ เพื่อที่จะได้ช่วยให้พิภพหายจากอาการเจ็บป่วย แต่นั่นกลับยิ่งทำให้อาการของพิภพแย่ลง หากคนที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ในฐานะสามีภรรยา จ้องแต่จะหาผลประโยชน์ของอีกฝ่าย มากกว่าความรู้สึกของกันและกัน พิภพนอนฟังบทสนทนาระหว่างปู่กับน้ำค้าง เมื่อพิภพนึกถึงคำพูดของฝน เขาก็รู้สึกเสียใจ พวกเธอต่างวางแผนเพื่อจะครอบครองสมบัติของเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ปู่ได้มอบเงินก้อนหนึ่งให้กับมิ้น เธอถามเหตุผล เธอทำอะไรผิดถึงไม่ได้เข้ารับการคัดเลือกต่อ ปู่บอกเพียงว่า เขาไม่ต้องการคนเจ้าเล่ห์ที่วางแผนยุยงคนอื่น มิ้นนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอไม่คิดว่าคุณปู่จะดูแผนการของเธอออก ท้ายที่สุดพิภพได้แต่ยืนมองพวกเธอเดินจากไปจากชีวิตของเขา เขายังต้องจัดการปัญหาสุดท้ายด้วยตัวเอง ตอนนี้เขามีโอกาสที่จะคุยกับน้ำค้าง แม้เธอจะปฏิเสธเขา พิภพอดไม่ได้ที่จะสูญเสียการควบคุมตัว เมื่ออยู่ต่อหน้าเธอ เธอยังเจ็บอยู่ไหม ขอบคุณที่คุณเป็นห่วงฉันค่ะ ฉันสบายดี ผมอยากให้คุณเป็นหมอส่วนตัวของผม อย่างน้อย เขาจะได้รู้ว่าในใจเธอยังมีเขาอยู่ และตนเองไม่ได้รักเธอเพียงฝ่ายเดียว ฉันคงไม่เหมาะที่จะดูแลคนไข้แบบคุณ ใบหน้าของน้ำค้างปรากฏรอยยิ้มจางๆ พิภพดึงน้ำค้างเข้ามากอด ผมไม่อยากเสียคุณไป ผมไม่อยากเป็นคนไข้ ไม่อยากเป็นเพื่อน และไม่อยากเป็นพี่น้องกับคุณ แล้วคุณพิภพอยากเป็นอะไรกับฉันคะ ผมอยากเป็นสามีของคุณ ผมสัญญา ผมจะทำตามทุกอย่างที่คุณให้ผมทำ ทุกเรื่องไม่มีข้อยกเว้น แล้วคุณพิภพไม่กลัวว่าฉันจะฮุบสมบัติทั้งหมดของคุณหรอกหรอคะ ทุกอย่างรวมถึงตัวผมเป็นของคุณน้ำค้าง พิภพบรรจงจูบบนริมฝีปากของน้ำค้าง หนึ่งสัปดาห์ผ่านมานี้ ปู่ยุ่งกับการจัดเตรียมงานแต่งงานให้กับหลานชายตัวดี ที่วันๆเอาแต่บอกว่าดูแลร่างกายฟิตหุ่นให้กับตัวเอง เพื่อดูดีในวันแต่งงาน จนกระทั่งปู่เริ่มเอือมละอาหลานชายคนนี้ น้ำค้าง หนูช่วยพูดกับพิภพให้ที ให้เขามาช่วยงานปู่หน่อย ทั้งที่เป็นงานแต่งงานของตัวเอง กลับต้องให้ปู่มันนั่งเหนื่อย ปู่ไอออกมาไม่หยุด น้ำค้างช่วยลูบหลังให้ปู่ พร้อมกับรับปาก รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของปู่ ตั้งแต่นี้ต่อไป พิภพคงไม่กล้าทำอะไรตามใจตัวเองเหมือนแต่ก่อน จบบริบูรณ์